สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮมส์ keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่าง คุยทุกเรื่องเรื่องรถยนต์กับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับแน่นอนนะครับว่ารถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ย่อมมีปัญหาหรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ถ้าท่านดูรายการคุยกับช่างนะครับ ช่างดลจะมาแนะนำวิธีการดูรถยนต์เบื้องต้น หรือการเช็ครถเบื้องต้น ด้วยตัวท่านเองครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เราจะได้รู้แนวทางของการซ่อมแก้ไขจะต้องทำอย่างไร ในช่วงช่างแนะวันนี้นะครับแบตเตอรี่น้ำกับแบตเตอรี่แห้งต่างกันอย่างไร ติดตามในช่วงช่างแนะครับ แบตเตอรี่น้ำกับแบตเตอรี่แห้งต่างกันอย่างไร แบตเตอรี่แห้งจ่ายกระแสไฟได้แรง CCA สูงกว่าช่วยในเรื่องของการสตาร์ทได้ง่าย ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลย แบตเตอรี่น้ำต้องคอยเช็คน้ำกลั่นทุกๆระยะ 15,000 กิโล แบตเตอรี่แห้งใช้งานได้ทนทาน แต่ราคาจะสูงกว่าแบตเตอรี่น้ำส่วนแบตเตอรี่น้ำนะครับถ้าท่านดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ก็มีความอึดถึกทน และก็ราคาถูกกว่า นี่คือข้อแตกต่างครับของแบตเตอรี่น้ำและแบตเตอรี่แห้ง เลือกแบตเตอรี่ครั้งต่อไปช่างดลแนะนำ FB แบตเตอรี่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนใช้งานจริง FB แบตเตอรี่รุ่นไหนๆก็ทนดีมีคุณภาพ เลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะกับรถยนต์ของคุณ ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ ดักแฮม Keep You Moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทย ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
ดัคแฮมส์ keeps you moving.
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างนะครับวันนี้นะครับช่างดลจะมาทดสอบน้ำมันเครื่องดักแฮมนะครับที่เป็นกระแสในน้ำมันเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับและวันนี้นะครับมีอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับไปชมบรรยากาศกันครับ วันนี้อยู่ในงาน Biker One Day Trip with Duckham นะครับและวันนี้นะครับผู้ที่มาทดสอบน้ำมันเครื่อง Duckham นะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สุเมธครับผม
ครับคุณพี่ใช้น้ำมันเครื่อง Duckham ตัวไหนอยู่ครับแล้วเคยใช้มาก่อนไหมครับ
ผมใช้เบื้องต้นเนี่ยเป็นเบอร์ 10 50 ตั้งแต่
10W50
ใช่ครับ
เป็นเกรดไหนสังเคราะห์แท้ 100% ใช่ไหมครับ
สังเคราะห์แท้ 100% ตัว Racing Synthetic นี่เลยครับ
อ๋อ
feel ได้ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันออกตัว มัน smooth ขึ้น
ครับ
ลื่นขึ้น
ครับ
แล้วก็สามารถว่าลากรอบ ในรถคลัตช์เก่าๆรถเก่าๆเนี่ยมันลากรอบแล้วก็คลัตช์ไม่สลิปดิ
โอเค
ลองลากเกียร์ยาวๆสับ
คือ feeling ไหลลื่นดี
สวนดู feeling ไหลลื่นดีขึ้น
นั่นคือเบอร์ 10W50
ใช่ครับ
เป็น Fully Synthetic ของน้ำมันมอเตอร์ไซค์ดักแฮมที่มาทดสอบวันนี้เป็นเบอร์ไหนครับ
ใช่ครับ ส่วนมาในงานวันนี้ผมเลยอยากลองดูว่าใน feel เบอร์ 10 40 เนี่ยถ้าวิ่งทางไกลจะเป็นยังไง
โอเค
ก็เลยขอลองเป็นเบอร์ 10W40 ดู
เดี๋ยวหลังทดสอบอยากจะทราบ feeling นิดนึงว่าอัตราการวิ่งหรืออัตราการสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
และสิ่งสำคัญในการเดินทางนะครับ one day trip ในวันนี้นะครับจากกรุงเทพไปอยุธยาเนี่ยสิ่งสำคัญคือยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใช้ยางเฮริออสกันครับครับสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับผม
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อกิตครับ
ครับพี่กิตใช้ยางเฮริออส
ครับผม ครับผม
ในรถมอเตอร์ไซค์ใช้มานานหรือยังครับพี่กิต
ครับ ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์แล้วครับช่วงนี้
เป็นยังไงบ้าง
มาการเกาะถนนเนี่ยใช้ดีมากแล้วก็มีการแบบยางของที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นรุ่น
ครับ
RS3
ครับ
มันจะเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ดูหน้ายางสวยการเข้าโค้งก็ดี
ครับใช้ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
นะครับตัวนี้ ใช้ในกรุงเทพครับแล้วก็ออกทริปแบบนี้แหละอย่างนี้แหละ
แต่วันนี้จะไปออกทริปแล้ว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปทดสอบเฮริออสสักนิดนึงว่า
ครับ ได้
เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยยางเนี่ย
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างหนึบไหม
ได้ครับ
feeling นุ่มไหมนะครับในเมืองผ่านการทดสอบมาแล้ว 200-300 โลสบายๆ
ครับครับ ได้ ครับผมครับ
ขับดีหนึบดี
ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าขับต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
feeling เป็นยังไงนะครับ
ได้ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาร่วมงาน One Day Trip with Duckham นะครับแล้วก็มาร่วมทดสอบยางรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมชื่อออฟนะครับ อยู่นครปฐมครับ
ครับยาง Helios ที่ใช้เนี่ยใช้มาแล้วกี่กิโลครับ
ใช้มาแล้วประมาณ850กิโลครับ
ใช้เป็นยางรุ่นไหนครับ
เฮลออสรุ่น CY 358ครับ
โอเคใช้มาแล้วประมาณเดือนหนึ่งเกือบเดือนเนาะวิ่งไปแล้วเกือบ1,000
ใช่ครับ
โล
ครับผม
feeling เป็นไงบ้างครับที่ใช้งาน
feeling หลักๆที่จับได้จากการใช้งานจริงนะครับ คืออย่างแรกเลยพลิกเลี้ยวไวมาก
ครับ
แล้วก็ทางตรงนี่วิ่งดีมากแล้วก็ทางโค้งสามารถสาดโค้งได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปร่วมทดสอบนะครับ
ได้ครับ
ยาง Helios แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Duckham กันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปถึงอยุธยาแล้วอยากจะทราบ feeling อีกครั้งหนึ่งเวลาขับทางไกลเนี่ยสำหรับยาง Helios และน้ำมันเครื่อง Duckham เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์
เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแรกของเรานะครับกับ PTT พายเฮิร์นะครับปั๊มปตทแห่งนี้นะครับ เรายึดเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับกับธงดักแฮมนะครับโบกพริ้วสวายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตามสัมภาษณ์กลุ่มผู้ใช้รถนะครับกันทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์บ้านๆสกูตเตอร์ของเราว่า หลังจากวิ่งมาได้สักประมาณเกือบครึ่งทางแล้ว เขารู้สึก feeling กับน้ำมันเครื่องตัวนี้ยังไงกันบ้าง ตามมาเลยครับพวกเรา
สวัสดีครับผมชื่อออฟมาจากนครปฐมนะครับ
ว้าวออฟมาจากนครปฐมนะฮะ แล้วก็มาออกทริปนี้ครั้งแรกหรือเปล่าฮะ
ครั้งแรกครับที่มากับดักแฮมครับ
โอเคครั้งแรกที่มากับดักแฮมนะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดักแฮม
ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วเราวิ่งมาเริ่มต้นจุดเราเริ่มต้นจากตรงแถวไหนจตุจักรแล้วมาที่พายเฮิร์ตแล้ว feeling การขี่หลังจากใช้น้ำมันเครื่องดักแฮมมาประมาณเนี่ยฮะเกือบครึ่งทางแล้วเป็นยังไงบ้างบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงครับผม
ก็เอาตามตรงๆนะครับ
เอาตรงๆเลย
หนึ่งคันเร่งเบาสองอัตราเร่งดีครับสามแล้วลื่นครับสี่เครื่องยนต์นิ่งเงียบครับ
เยี่ยมมากไม่ได้เตรียมมาเลยฮะ อันนี้เป็น feeling จริง ๆ กับการขับขี่จริง ๆ จึงเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำทริปนี้นะฮะ เราต้องการสื่อสารจากผู้ใช้รถจริง ใช้จริง ๆ แล้ว feeling การใช้เป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ใช้น้ำมันดักแฮมแสดงว่า
ใช่ครับ
รู้สึกแตกต่างจากน้ำมันเครื่องยี่ห้อเดิมที่เราใช้ใช่ไหมฮะมันเขาเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะบิดแล้วมัน
ใช่ครับชัดเจนครับ ใช่คันเร่งเบาแล้วรถออกตัวได้ไวครับ
คันเร่งเบาคำว่าคันเร่งเบาคืออะไร บอกเพื่อนๆนิดนึง
คันเร่งเบาคือ เป็น feeling คือ
มันไม่ต้องรอจังหวะใช่ไหมมันบิดแล้วมันติดมือไป
บิดปุ๊บรถออกตัวได้ทันทีครับไม่ต้องมีการหน่วงเวลาไม่ต้องไม่อืดครับผมไม่รอรอบ
ครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราวิ่งไกลๆกันนะครับจะได้ดูในเรื่องของการปกป้องด้วยนะครับว่าปกป้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะสภาพอากาศในเมืองไทยร้อนแค่ไหนวิ่งทางไกลแค่ไหนนักแฮมเราก็ไม่หวั่น
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปที่ท่านต่อไปกันเลยครับผม
ขอบคุณครับ
แนะนำตัวสั้นๆกันนิดนึงครับท่านแรก
แก้มค่ะ ช่องไม่อยู่บ้านค่ะ
ไม่อยู่บ้านคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นเพจค่ะไม่อยู่บ้านแล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยค่ะ
ผมตีความไม่อยู่บ้านก็คือเหมือนกับว่าออกทริปบ่อยๆนะใช้รถเทศนาสนุกสนานแล้วน้องนิดหน่อยแนะนำตัวเลยครับ
ใช่
นิดหน่อยค่ะ ช่องกาละครั้งหนึ่งทริปค่ะ
ช่องกาละครั้งหนึ่งทริปนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านนะเดี๋ยวบอกทีละท่านนะนิดหน่อยบอกก่อนว่านิดหน่อยเมื่อกี้ ขี่มาใช้รถอะไรขี่มา
ใช้เจ้า NMAX ค่ะ
NMAX ขี่มา feeling เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดักแฮมเสร็จปุ๊บขี่ออกทริปมาเล่าให้ฟังกันนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน ขับแบบขับ
ห้ามอวยนะเอาจริงๆนะห้ามอวยนะ
ค่ะ ขับแบบสนุกอะค่ะแบบมันลื่นนะคะแบบไม่ติดขัดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า
อัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง
อัตราเร่งก็ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะ
ลื่นปืนลื่นปืน
ใช่ <laughs>
คุณแก้วเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะกำลังเร่งดีขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องไม่ค่อยสะดุดค่ะ
เมื่อกี้ชอบคำหนึ่งบอกขี่สนุกใช่ไหมทุกๆคนนะครับทุกๆคนคาดหวังกับการที่จะมีน้ำมันเครื่องดีๆก็คือขอให้เราขับขี่ได้สนุกเนาะขับขี่สนุกแล้วต้องอะไรด้วย ปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยนะฮะวันนี้เราก็ออกทริปกันนะครับขอบคุณทั้งสองคนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เราไปกันต่อนะครับขอสัมภาษณ์ผู้บริหารนิดนึงครับวันนี้อยู่กับคุณเล็กนะครับคุณสิริพันธ์นะครับกรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับวันนี้เห็นทุกคนสนุกสนานมากเลยเราจากกิจกรรมนี้มันที่มาที่ไปยังไงพี่เล็กเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็ดักแฮม เราอยากจะ ให้ผู้ใช้จริงได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของน้ำมันเรานะคะ เราคิดว่ามันจะไปจำลองสถานการณ์อื่นไม่ได้เลย ก็ต้องสถานการณ์จริง เดินทางจริงใช้จริงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายกันให้เห็นเลยก่อนเดินทางนะคะ
ได้ข่าวว่าพี่เล็กบอกว่าขอให้รถหลากหลายเลย
เราอยากได้ข้อมูลจริงจากผู้ใช้จริง อันนี้คือความเป็นตัวจริงของน้ำมันเครื่อง Racing Synthetic Duckham ค่ะ
คือแบรนด์นี้เห็นว่าดังและก็อยู่ในกระแสโซเชียลดังมากๆแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ลองใช้
ค่ะ
อีเวนต์นี้ก็จะให้ทุกคนรู้ว่าผู้ที่ใช้จริงเนี่ยนะครับมารวบรวมกันแล้วเดี๋ยวมาติดตามผลกันต่อว่าถึงที่หมายแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างขอบคุณครับคุณเล็กขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
เบสบอลมาร่วมทริปนี้ได้ยังไงแล้วเอารถอะไรมาร่วมทริปนี้ครับผม
อ๋อมาจากกลุ่มปุ๊บปั๊บทัวร์สองล้อซิ่งนะครับพอดีผมเป็นประธานกลุ่มด้วยแล้วก็มากับเจ้า ADV 350ครับ
ว้าวโฆษณากลุ่มหน่อยกลุ่มนี้เป็นยังไงแล้วเชิญชวนใครจะเข้ามาเป็นสมาชิก
อ่า กลุ่มปุ๊บปั๊บทัวร์สองล้อซิ่งนะครับแล้วกลุ่มเราจะเน้นเป็นขับขี่แบบ safety ด้วยนะครับของ Honda
ทำไมถึงเลือกมาร่วมทริปนี้กับดักแฮมเราเคยได้ยินชื่อเสียงในโซเชียลของดักแฮมมาก่อนยังไงบ้างเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยครับ
จริงๆเคยได้ยินมาแล้วแต่ เขาเรียกว่าเคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปสักพักแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาใช้รอบนี้อีกทีหนึ่งครับรู้สึกว่าน้ำมันเครื่องมันลื่นดีเพราะ
เราต้องการอะไรจากน้ำมันเครื่องบ้างบอกเพื่อนๆเลย
หนึ่งเลยเราต้องการดูแลรักษาเครื่องให้มันดีแล้วก็ให้เครื่องเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่มากยาวนานมากขึ้นครับ
ดูเรื่องการปกป้องด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
โอเคต้องขอบคุณมากๆแล้วก็กลับมาใช้ดักแฮมแล้วก็ขอให้ได้มีโอกาสใช้ได้เรื่อยๆเนาะ
โอเคครับโอกาสหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
คุณพี่เคยใช้น้ำมันเครื่องของดักแฮมไหมครับ
ไม่เคยใช้ครับผม
แล้ววันนี้คุณพี่ขับรถอะไรมาเอ่ย
วันนี้ขับ Forza 350 มาครับ
อ๋อฟอร์ซ่านะครับเป็นสกูตเตอร์
ครับ ใช่ครับ เป็น Big Scooter ครับ
แล้วใช้น้ำมันเครื่องของดักแฮมเบอร์อะไรครับ
ตัวนี้เป็นตัว Racing Scooter ครับ 5W40
หลังจากที่เปลี่ยนมาแล้วทดสอบขับมาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยอัตราการเร่งการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ระยะทางประมาณตอนนี้ประมาณ 70-80 โลจากบ้านเนาะ
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าเครื่องก็ทำงานดีครับไหลลื่นดี
คันเร่งเบา
คันเร่งเบาไม่มีสะดุดนะครับก็เสียงเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างเงียบ
ครับ ครับนี่คือใช้ครั้งแรกนะครับเปรียบเทียบกับน้ำมันเครื่องที่เคยใช้มาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ใช่ใช่ ปกติที่ผมใช้อยู่ก็เป็นสังเคราะห์100%เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบรนด์อื่นเนาะที่สัมผัสได้จากดักแฮมเลยก็คือเสียงเครื่องยนต์มันเงียบกว่า
ครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบกว่านะครับ
ครับผม ใช่ลองดูเขาบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับด้วยแบรนด์ที่มีมานานชื่อเสียงยาวนานนะครับก็ เชื่อว่ามั่นใจได้นะครับแล้วก็จากที่การได้ทดลองวันนี้เองก็ทำให้ผมมั่นใจได้มากกว่าเดิมด้วย
โอ้ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
ความภาคภูมิใจกับบริษัทอย่างมาก ซึ่งเราสามารถประสบความสำเร็จกับยอดขาย 1 ล้านลิตร หรือถ้าประมาณก็ 1 ล้านกระป๋องในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยถือว่า เป็นการประสบความสำเร็จอย่างดีในตลาด เราเรียกว่าออนไลน์
ใช่ครับ
นะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นได้รับคำชมเชยจากตัวแทน ลูกร้านค้าเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกของเรานะครับ
มีตัวไหนบ้างครับพี่ยุทธที่นำมาทดลองวันนี้ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับ feedback จากในส่วนของผู้ใช้นะครับเป็นอย่างดีก็คือในส่วนของกลุ่มสังเคราะห์นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ Racing Synthetic นะครับกับ
ครับ
Racing Scooter
ครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า biker ที่มานี่เขาเป็นรถ automatic หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ให้เขาเลือกใช้แล้วก็เลือกใช้ตามเบอร์ที่เขา อยากจะใช้นะครับเขาก็จะมาบอกเราว่าหนึ่งหนึ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
feedback ก็คือเป็นไปตามที่เราได้รับมาจากตลาดนะครับก็คือว่าผลิตภัณฑ์
ครับ
Duckham Racing Synthetic Racing Scooter ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมของเราเนี่ยให้การตอบสนองที่ดีอัตราเร่งที่ดีนะครับที่ฉับไว
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับพี่
ต้องถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะจากบรรยากาศของชาวเหล่า
ครับ
biker อย่างที่พี่ยุทธกล่าวไปสักครู่ค่ะว่าเราพยายามยึดอยู่บนการใช้งานจริงเป็นหลักแล้วก็ตามประสิทธิภาพของรถของแต่ละท่านท่านสามารถเลือกได้เลย
ครับ ครับ
Duckham จะอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสแล้วก็ feeling ของการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราก่อนที่จะมาร่วมทริปนี้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ครับ
โอ้ต้องติดตามเลยนะคะก็ตอนนี้เนี่ย EP 2 ก็เรียกร้องแล้วค่ะ
ครับ
คือครั้งแรกเนี่ยเป็นกลุ่มปิดก่อนนะคะ
ครับ
ก็ใน EP 2 ก็อาจจะเป็นกลุ่มเปิดนะคะแล้วก็อาจจะรับสมาชิก
ครับ
Duckham Club ทั่วประเทศเลยนะคะอดใจรอแล้วก็ติดตามที่เพจ
ครับ
Duckham ได้เลยค่ะ
ครับและวันนี้นะครับมาเฉลิมฉลอง1 ล้านขวดกับดักแฮมด้วยครับพี่เล็กครับเป็นยังไงบ้างครับยอดขายระยะสั้น
ค่ะ ก็ ใช่ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็จริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นน้ำมันขวัญใจ biker ที่มาจากโซเชียลมีเดียจริงๆนะคะ
ครับ
TikToker ทั้งหมดนะคะรวมทั้ง biker ชาวไรเดอร์ทั้งหลายนี่ลืมไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
คือพี่ไปที่ไหนเนี่ยในตลาดเจอชาวไรเดอร์ก็จะรู้สึกดีภูมิใจมากที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ Duckham ของเราดังนั้นถือว่า1
ครับ
ล้านขวดเนี่ยเรามาแบบเซอร์ไพรส์มากแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเราก็ไม่หยุดพัฒนาอย่างที่พี่ยุทธกล่าวไปนะคะ
ครับ ครับ
Duckham อดใจรอไม่นานเร็วๆนี้ใช่ไหมคะพี่ยุทธ
ใช
เราจะมีสินค้าตัวใหม่เซอร์ไพรส์อีกอะค่ะ
่ครับเราจะมีสินค้าใหม่ นะครับ
นี่แหละครับพลาดไม่ได้เลยสินค้าดีๆจากผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมนะครับไม่ดีจริงไม่อยู่มาถึง125 ปีดักแฮม Keep you moving ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับและสามารถนะครับฝากคำถามพูดคุยปรึกษาปัญหารถยนต์ทางไลฟ์สดได้นะครับผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับเบอร์โทรสายสดนะครับ 0928789939 ทุกวันจันทร์1ทุ่มตรงนะครับและสำหรับท่านที่ฝากคำถามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับคำถามที่น่าสนใจช่างดลจะมาตอบในรายการคุยกับช่างนะครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ ดักแฮม Keep you moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทย วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ